ครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็สิได้ พาพี่น้องมา เบิ่งเขาเนาะเขากำลังเขียว สิมาเปรียบเทียบให้พี่น้องเบิ่งว่า เขาหน้าหว่านกับหน้าดำมันต่างกันตรงไหนและผลผลิตมัน ได้ ดีกว่ากันนะนะเปรียบเทียบเบิ่งนะ เดี๋ยวผมสิทายแค่ ว่ามันงามหรือบ่งามเนาะผลผลิตก็ ยังรอ อาจจะเป็นคลิปหน้าคลิปใหม่ไปละยามเกี่ยวข้าวไปละ ช่วงนี้ข้าวเขียวอยู่ ช่วงนี้ก็ อยู่บ้านอยู่คือเก่าพี่น้อง โอ้แต่ว่าก่อนไปเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งกัน หางมิ่ม ใหญ่ขนาด กำลังก่อตัว โอ้ย ช่วงนี้บ่ได้เอามิ่มเลยพี่น้องเพราะว่ามันเบิดยามมันละ พุ่นละปีหน้าปีในปี ประมาณเดือนสี่เดือนห้าไปจังเอาใหม่ จังลงคลิปพวกมิ่มพวกเพิงนะ เอาโอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งกัน ครับผม เอาสำหรับหน้าหว่านก็สิเป็น ลักษณะนี้แหละ ก็สิมีหญ้ามีหยังมาแจมนำ หลายอยู่ผลผลิตอาจสิ ที่ให้ ให้นี่แทบจะบ่เห็น เขาเลยเห็นแต่หญ้า นะพี่น้อง หญ้ามีตรงกลาง แต่ว่าก็ ขอได้ขอเสียมันก็ ต่างกันอยู่เด้พี่น้อง หน้าดำเลยคือไถไถเราว่านว่านแล้วก็ คือจบนะ ง่ายหน้าดำนี่ไอ้หน้าหว่านนี่ดะง่าย บ่คือหน้าดำหน้าดำนี่ ต้อง ตกกล้าเพราะต้องรอ กล้า แล้วก็ลกกล้า มาดำอีก โอ้ยากอยู่เด้พี่น้องไถ เริ่มต้นจากไถแล้วก็คาด ดำโอ้ยากอยู่ แต่พอ มันออกผลผลิตแล้ว ผมว่าหน้าดำมันสิได้ผลผลิตผลิตหลายกว่าเด้ เท่าตัวเลยแหละผมว่า อันดูแลดีๆว่ะ นี่มันก็พอมีต้นอยู่เห็นบ่พี่น้อง หน้าหน้าหว่านนี่นี่ ผลทั้งไห้ผลทั้งเต็ก ทั้งไห้ผลแทบจะบ่เห็นเขานะ สิมีแต่แถวมุมแถวแจม นะพี่น้อง เอาเดี๋ยวไปเบิ่งนาดำกันครับ ว่ามันสิต่างแตกต่างกัน ขนาดใดเนาะ โอเคครับ เอาโอเคครับ เดี๋ยวมาเบิ่งนาดำเนาะ ว่ามันจะเป็นแนวใดเนาะ สีงามบ่ บ่แม่นหน้าผมเด้อนาดำ <laughs> ปีนี้ผมหว่าน อันนี้หน้าเขาเจ้านะที่เขาเจ้าดำ โอ้พี่น้องพี่น้อง ลำต้นสวยงามเลย แต่จะแตกต่างกับ หน้าหว่านนี่ได้ผมว่า หาหญ้าบ่พอเลย ลำต้นสวยงาม นะพี่น้อง งามกว่านะ เด้ เบิ่งแล้ว สะอาดตากว่านะบ่เห็นหญ้าบ่เห็นหยังนะ เป็นแถวเป็นแนว เวลามัน ออกผลผลิตมาแล้วมันจะออกห่วงดีดีเด้พี่น้องนาดำเนี่ย ตามประสบการณ์ของผมว่า ถ้ายังว่าแหละด้วยสถานการณ์ด้วย ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปนะพี่น้องเนาะ ทุกคนก็ต้องการความรวดเร็วในการ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเพราะว่าผลผลิต หรือราคาข้าวมันก็ ถือว่า ตกต่ำนะ ก็บ่ค่อยมีคนทุ่มเทปานใดนะ ก็แค่ เฮ็ด เอาไว้กินซื่อๆนะเอาไว้ขายคือสิบ่คือ เอาโอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ผมก็ ถ่ายพี่น้องเบิ่ง ซื่อๆนะเปรียบเทียบกันซื่อๆนะ ว่า นาดำกับนาหว่านนี่มันต่างกันตรงไหน เอาโอเคพี่น้อง รักษาสุขภาพเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ